จับตาบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเข้ากรุสำนักนายกรัฐมนตรีวันแรก จับตาบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเข้ากรุสำนักนายกรัฐมนตรีวันแรกหลังนายกมีคำสั่งเด้งฟ้าผ่าขณะเดียวกันติดตามว่าบิ๊กโจ๊กจะเข้ารายงานตัวตามหมายเรียกของสน.เตาปูน หรือไม่ หลังจากที่เมื่อวานนี้ 20 มีนาคม 67 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อได้รับคำสั่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้บิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กเข้ามาช่วยที่สำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมมอบหมายให้พลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรหรือบิ๊กต่ายรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน 60 วัน และนายกยังเปิดเผยว่าก็ได้มีการพูดคุยว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงที่ถูกโอนมาปฏิบัติหน้าที่สำนักนายกรัฐมนตรีโดยทั้งสองคนรับปากว่าพยายามจะไม่พูดอีกแล้วและให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายเพื่อให้มีการสืบทราบความจริงและกระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีการแทรกแซงโดยไม่ให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายออกมาพูดกันอีกแล้ว วันนี้ 21 มีนาคม 67 จึงต้องจับตาดูกันต่ออย่างใกล้ชิดว่าสองบิ๊กบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กจะจูงมือกันเข้าทำงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ขณะเดียวกันจับตาวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ในเวลา 8 นาฬิกา ด้วย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตาคือกรณีที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กในคดีฟอกเงินเว็บพนัน BNK Master ขณะที่ตอนนั้นบิ๊กต่อยืนยันเรื่องนี้ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊ก และในตอนนั้นบิ๊กโจ๊กได้บอกว่าการออกหมายเรียกครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากการสอบสวนไม่ถูกต้องเพราะพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจเพราะสำนวนคดีอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการปองและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ว่าคดีที่ปปช.ตรวจสอบเป็นคดีเว็บพนันมินนี่ซึ่งเป็นคนละส่วนกับคดี BNK Master ในพื้นที่สน.เตาปูนแต่ก็คดีนี้ถือเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาสามารถปฏิเสธหรือโต้แย้งได้ ในวันนี้ 21 มีนาคม 67 จึงเป็นวันที่ต้องจับตาด้วยว่าบิ๊กโจ๊กจะไปรายงานตัวตามหมายเรียกของสน.เตาปูนในคดีเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเว็บไซต์พนันออนไลน์ BNK Master หรือไม่ สันทนะสมเพชรเวทนาสองบิ๊กสีกากีทะเลาะกันทำภาพลักษณ์สตช.ติดลบ สันทนะชี้สองบิ๊กสีกากีเปิดศึกทะเลาะกันเป็นความสมเพชรเวทนาของวงการตำรวจเอาเรื่องส่วนตัวและอำนาจมาเป็นเรื่องต่อรองทำภาพลักษณ์สตช.ติดลบ นายสันทนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลชื่อดังเปิดเผยกรณีศึกสองบิ๊กตำรวจระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุเรศหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นการเห็นแก่เรื่องส่วนตัวและมองเรื่องอำนาจเป็นใหญ่เหมาะสมแล้วที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งเด้งทั้งคู่มาช่วยราชการที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะหากสั่งย้ายคนใดคนหนึ่งจะกระทบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากแต่ละฝ่ายมีผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นของตัวเองซึ่งจะทำให้เกิดความแตกแยกและรอยร้อ วาวมากขึ้น นายสันทนะยังมองว่าบิ๊กตำรวจทั้งสองนายมีบาดแผลอยู่เบื้องหลังทั้งคู่เพราะที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่เคยสนับสนุนทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุเรศมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยอมรับว่าที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยมีตำรวจระดับผู้บัญชาการเปิดศึกทะเลาะวิวาทกันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนกรณีที่ทั้งคู่มีการแถลงข่าวร่วมกันเมื่อช่วงสายวันนี้มองว่าเกิดจากปัญหาส่วนตัวที่ยึดติดอยู่กับอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตัวมานั่งเปิดเผยต่อสื่อมวลชนและประชาชนให้ทราบซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่ได้เป็นการรักษาภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือดูแลทุกสุขของประชาชน ตัวเองในฐานะเป็นอดีตตำรวจมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกสมเพชและเวทนาหลังจากนี้ขอให้ทั้งคู่ไม่ต้องกลับมาดำรงตำแหน่งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีก สำหรับภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ถือว่าติดลบเพราะระดับผู้บัญชาการยังแก้ไขตัวเองไม่ได้จะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาและประชาชนไว้ใจและศรัทธาได้อย่างไร